ทำรายได้ สามแสน บาทต่อสัปดาห์ เขาทำได้ไง เรื่องราวในคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่มีชื่อว่า ryan hogue ก่อนอื่นนะฮะ มาทำความรู้จักกับ ryan hogue ก่อนว่าเขาคือใคร ไรอันเนี่ยเป็นชายหนุ่มชาวอเมริกันนะฮะ อายุ สามสิบห้า ปี เดิมเนี่ยเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะ โดยมีอาชีพเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์นะฮะ หรือว่า web developer ให้กับองค์กรการกุศลแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งรายได้เขาก็โอเคเลยล่ะนะฮะ นอกจากนั้นเขายังหารายได้แบบ passive income เพื่อใช้เป็นทุนในการส่งตัวเองเรียนนะฮะ แล้วก็ท่องเที่ยวหาประสบการณ์ รวมถึงเก็บเงินไว้สำหรับอนาคตด้วย แต่ทำไปทำมานะฮะ เงินรายได้ต่อปีเนี่ยจากแหล่งรายได้ passive income เนี่ยนะฮะ คืองานที่เขาทำนอกเหนือจากงานประจำเนี่ย มันดันมีรายได้มากกว่าเงินเดือนประจำครับ
Oh my god.
ที่เขาได้รับจากการทำในอาชีพเว็บ Developer ตรงนี้แหละแสดงให้เห็นถึงโอกาสในการสร้างรายได้นะฮะในยุคดิจิตอลเนี่ยมันหลากหลายมากเลยนะฮะถ้าเราอะรู้จักแสวงหา
Yes!
กลับมาต่อที่เรื่องราวของไรอันครับไรอันเนี่ยเขาบอกว่าการสร้างรายได้แบบ passive income ของเขานะครับ มันมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นทุกปี อย่างไรก็ตามนะครับ ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับ มีเรื่องราวที่เขาควบคุมไม่ได้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับงานประจำของเขานะซึ่งก็ทำให้เขาเห็นถึงความไม่แน่นอนของงานประจำที่เขาทำ ในที่สุดนะครับ เขาก็ตัดสินใจออกจากงานประจำครับ สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจก็คือแนวโน้มรายได้จากแหล่งรายได้ passive income เนี่ยมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตลอดเลย หากเขาให้เวลามันเต็มที่นะฮะ มันก็มีแนวโน้มที่จะสร้างรายได้ให้กับเขามากขึ้น อีกทั้งงานประจำที่เขาทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เขามีอิสรภาพทางเวลาตามที่เขาต้องการ ณ ปัจจุบันนะครับ ณ ปัจจุบันไรอันสามารถทำเงินจากแหล่งรายได้ passive income ของเขาเนี่ยได้ถึงสัปดาห์ละกว่า สามแสน บาทนะฮะ
Oh my god.
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ สิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยก็คือคำแนะนำของไรอันนะครับ ที่มีให้กับคนที่ต้องการออกจากงานประจำและออกมาสร้างรายได้ในลักษณะ passive income
Yes!
คำแนะนำแรกที่ไรอันแนะนำก็คือเมื่อไหร่คือจุดที่เหมาะสมที่จะออกจากงานประจำไรอันบอกว่าใครก็ตามที่คิดจะออกจากงานประจำเพื่อออกมาสร้างรายได้แบบ passive income เนี่ยจะต้องตอบคำถามทั้ง สาม ข้อนี้ให้ได้ครับ ข้อแรกมีแหล่งรายได้ passive income ที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างน้อย สอง แหล่งหรือไม่ ข้อ สอง ครับรายได้ต่อวันจากแหล่งรายได้ passive income มีจำนวนมากกว่ารายได้ต่อวันที่ได้จากงานประจำหรือไม่ และข้อ สาม นะครับ งานประจำเป็นอุปสรรคต่อการสร้างการเติบโตให้กับการสร้างรายได้แบบ passive income หรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่นะฮะ ทั้ง สาม ข้อเลย คุณก็ตัดสินใจได้เลยว่าคุณควรจะออกมาจากงานประจำ ถ้าคำตอบคือไม่ใช่นะฮะ หรือว่าใช่เพียงบางข้อเนี่ย ก็หมายความว่าคุณยังไม่ควรออกจากงานประจำ
Oh no!
นอกเหนือไปจากนั้นนะฮะ ไรอันเขาก็แนะนำว่าการออกจากงานประจำเนี่ยคุณต้องมีเงินสำรองเผื่อไว้กรณีฉุกเฉินสักก้อนหนึ่งนะครับ คุณต้องสงสัยแน่นอนว่ารายได้ของไรอันเนี่ยสัปดาห์ละ สามแสน บาทไทยเนี่ยนะฮะมาจากไหนกันบ้าง รายได้ passive income ของไรอันนะฮะมาจาก ห้า แหล่งรายได้ดังนี้ครับ หนึ่งนะฮะธุรกิจ dropship นะครับ สองนะฮะธุรกิจใน Amazon เช่น print on demand นะฮะสามนะฮะธุรกิจออนไลน์คอร์สนะครับสี่ธุรกิจโค้ชส่วนตัวนะฮะและห้านะฮะก็คือการทำช่อง YouTube สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือเขามี mindset ยังไง
Yes!
นะฮะคุณไรอันเนี่ย mindset ในการสร้างรายได้ไรอันเนี่ยเขากล่าวว่าการทำธุรกิจเนี่ยก็เหมือนกับการเล่นเกมครับเขาตั้งเป้าว่าในทุกๆวันรายได้เขาต้องเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าของวันก่อนหน้า นะนี่คือการกำหนด mindset นะฮะแต่ในการทำจริงๆเนี่ยมันอาจจะได้เพิ่มขึ้นเท่านี้หรือได้มากกว่าหรือหรือได้น้อยกว่าเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องเป็นกลยุทธ์ที่ต้องหาวิธีการทำไปนะฮะแต่อันดับแรก mindset เนี่ยมันต้องมีการตั้ง mindset ก่อนว่าเราต้องการยังไงไรอันเขาเล่าให้ฟังว่าในตอนแรกนะครับที่เขาเริ่มสร้างรายได้แบบ passive income เนี่ยเขาเริ่มต้นสร้างรายได้จากวันละแค่ สี่ เหรียญต่อวันนะฮะก็คือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณคูณสามสิบ บาทเศษๆก็ประมาณตีซะหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะฮะ นี่คือเริ่มต้นการสร้างรายได้จากแหล่ง passive income ของไรอัน เพราะฉะนั้น mindset ก็คือเฮ้ยวันต่อไปมันจะกลายเป็น แปด เหรียญยังไงนะฮะเขาก็หาวิธีการหากลยุทธ์นะครับ แนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะฮะในการสร้างรายได้ของไรอันนะฮะก็คือไรอันเขาเชื่อในการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยครับ แต่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะฮะจะจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะนี่คือ mindset ที่เป็นพื้นฐานของไรอันนะฮะผู้สร้างรายได้กว่า สามแสน บาทต่อสัปดาห์นะฮะนอกจากนั้นนะฮะเขายังเชื่อว่ายังมีโอกาสทางธุรกิจนะฮะที่เขาจะพัฒนาเป็นแหล่งรายได้ในลักษณะ passive income ได้อีกมากมายนะฮะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยที่มีเครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆมามากมายนะเขาก็มองว่าการประยุกต์ใช้เครื่องมือ เอ ไอแล้วก็พวกเทคโนโลยีที่เป็น automation เนี่ยจะช่วยสร้างโอกาสในการสร้างแหล่งรายได้ให้เขาอีกมากมายครับ
Yes!
ที่ผมเล่าให้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะก็คือเรื่องราวของชายหนุ่มที่มีนามว่าไรอันที่สามารถสร้างรายได้ถึงสัปดาห์กว่า สามแสน กว่าบาทหรือประมาณ หมื่น ดอลลาร์นะฮะต่อสัปดาห์นะครับสาระสำคัญของคลิปเนี่ยนะฮะมีอยู่ด้วยกัน สอง ประเด็นครับก็คือประเด็นที่หนึ่ง สามคำถามที่จะช่วยให้ใครก็ตามที่ต้องการออกจากงานประจำเนี่ยแล้วมา Focus ในการสร้างแหล่งรายได้แบบ passive income และประเด็นที่สองก็คือ รูปแบบการสร้างรายได้แบบ passive income นะฮะท่านอาจจะมีคำถามว่าไรอันเนี่ยทำสิ่งนี้ในในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆ มันจะทำได้หรือนะคำตอบนะฮะก็คือในโลกยุคดิจิทัลเนี่ยมันไม่มีเขตแดนครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของโลกเนี่ยก็สามารถทำแบบไรอันได้
Yes!
อย่างไรก็ตามนะฮะไอ้ค่าของเงินหรือจำนวนเงินที่ได้เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปหรือมากน้อยแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคนะฮะเอาละครับผมคิดว่าคลิปเนี้ยไม่มากก็น้อยนะครับน่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับก่อนจบอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กดตามกดกระดิ่งนะให้กับช่องของผมด้วยครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะมั่งคั่งรวยรวยเฮงๆนะครับ